มาพี่น้อง ตักแจ่วค่ะ เฮ็ดแจ่วเข้าไปขายจ้ะ กะละมังใหญ่ๆ หมดเด้พี่น้อง ตักแจ่วค่ะ เนี่ยหมด กะละมังใหญ่ๆ เฮ็ดแต่เช้า เฮ็ดแต่เช้าขายยามมื้อแลงพุ้นละวะ เฮ็ดไว้ เจ้าสิแล้วหลายอย่าง เฮ็ดอยู่ผู้เดียว งุมเช้าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะจ้ะ มาเด้อ ไผสิมาซอยป้าอ้วนก็มาเด้อ รับสมัครผู้ซอยจ้ะ รับสมัครคนช่วย ใครอยากลำบากมาเลยจ้า มาช่วยป้าอ้วน <laughs> เฮ็ดกับข้าวขายวันละเกือบ 20 อย่าง ตีว่า 20 จ้ะ วันหนึ่ง หม้อเบอร์ 32 นี่เฉพาะแจ่วนี่กะละมังใหญ่ๆ นี่จ้ะ เฉพาะแจ่วเด้นี่ กะละมังใหญ่ๆ นี่แหละ ต้องฮัดแน่นๆ เลยจ้ะ ถ้าฮัดบ่แน่นถุงมันแฟบ พอแต่ถุงมันแฟบลงไป ลูกค้าเขาก็บ่เอาจ้ะ เขาก็เอาไอ้ที่ถุงมันเต่งๆ มันเป็นจั่งซั้นพี่น้อง เราต้องรัดแน่นๆ รัดแน่นๆ จ้ะ ป้าอ้วนก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวงอบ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  แต่ก็มีความสุข มีความสุขในอัตภาพของป้าอ้วน ก็ดีอยู่ เราบ่ต้องไปรีบเร่งใส่อิหยังมากมาย หาได้ก็ใช้กิน ซื้ออยู่ซื้อกิน มื้อใดบ่ได้ขายก็พักผ่อน สองตายาย ซี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดไปพอส่ำนี้ล่ะ <laughs> นี่